มาเติมของกันหน่อยครับ หลังจากที่ผมสั่งซื้อตัว สองร้อยแปดสิบ แอมป์ไปนะครับ ตอนนี้ทางร้านไม่มี สองร้อยแปดสิบ แอมป์ขายแล้วนะ ตอนนี้จะมีเป็น สามร้อยสิบสี่ แอมป์แทนนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อมาประกอบเป็นแบตชุดใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาแกะกล่องดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงชอบซื้อแบตเตอรี่กับร้านนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเขาแพ็คมาอย่างดีเลย มีการใช้กล่องแบบหนาครับ ใช้สกอตเทปติดอย่างดี แล้วก็มีตัวรัดกล่องอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ หลังจากเปิดออกมานะครับก็จะเจอกับโฟมแบบในภาพเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับสำหรับการแพ็คแบต เพราะว่าตัวโฟมนี้นะครับมันก็จะทำหน้าที่การกระแทกแบตนะครับไม่ให้แบตมันกระแทกแล้วก็เคลื่อนที่ระหว่างการขนส่งครับ และคือโฟมที่เขาใส่มามันเป็นโฟมแบบที่พอดีกับแบตเลยนะครับทำมาเพื่อแพ็คแบตโดยเฉพาะเลย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตมันจะมีการบุบสลายนะครับหรือว่ามีการเสียหายอะไรจากการขนส่งนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบตตัว สามหนึ่งสี่ แอมป์นะครับ หน้าตาก็คล้ายๆตัว สองร้อยแปดสิบ แอมป์เลย ขั้วบวกเป็นสีดำขั้วลบเป็นสีเทาครับ มีวาล์วระบายแรงดันเหมือนรุ่นก่อนเลย และที่สำคัญตัวนี้ก็คือแบตใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครกำลังหาแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้งานอื่นๆนะครับ ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ